สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องถุงดำหน่อยครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีขายหรอกนะครับ แต่ผมจะมาพูดว่าถุงดำที่มันหนา มันบาง แล้วการใช้ซ้ำเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียแบบไหนยังไง จากประสบการณ์ที่ผมทำมานะ ผมทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ผมไม่วัดค่าน้ำนะครับ ใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก แล้วก็ไม่วัดค่าปุ๋ยอะไรทั้งสิ้น เติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขายครับ วันนี้จะมาดูครับว่าถุงดำที่ผมใช้ผมใช้แบบไหน ผมใช้แบบนี้ แล้วการใช้ซ้ำอะไรยังไงรายละเอียดมาดูครับ ขออนุญาตสลับกล้องครับผม ทีนี้วันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็มีบ่อยแหละครับ คือผมเติมน้ำไว้แล้ววันเนี้ยผมปลูกผักเนาะ ปกติใส่ปุ๋ยก่อนจะดีนะ แต่ว่าผมแล้วแต่ชุดครับ บางชุดก็ใส่ก่อน บางชุดก็ใส่หลัง <laughs> ถุงดำมันรั่ว โดนมดกัด ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด ไม่รอดก็เปลี่ยนใหม่แค่นั้นครับ ถุงดำที่ใช้ ทีนี้เนี่ย ถุงดำแบบหนาแบบบางมันดียังไง แบบบางมันจะดีครับ มันจะดีเวลาเราปิดฝา เพราะว่าเวลาเราปิดฝามันจะปิดง่าย เนี่ยช่วงตรงเนี้ยมันจะปิดง่าย ถ้าแบบหนาเนี่ยมันจะปิดยากหน่อย มันจะปิดง่ายปิดยากต่างกันหน่อย อ่ะฟังผมนะ ผมเดินไปเดินมาผมเติมน้ำเพิ่ม เพราะว่า อ่า เลือกใช้เอาครับ ถ้าถามว่าผมใช้แบบไหน ผมใช้ตัวนี้ ผมซื้อที่แมคโครครับ ราคาบางทีก็แปดสิบเก้า บางทีก็เก้าสิบเก้า บางทีก็หนึ่งร้อยสี่บาทขึ้นลงครับ แล้วแต่ ก็ไปเลือกซื้อได้ ผมใช้ของเอโร่นี่แหละ ผมไม่ได้มีขายแต่แนะนำว่าผมใช้ตัวนี้ มันหนาไหม มันไม่ได้หนาไม่ได้บางจนเกินไปครับ มันจะพอดี สำหรับผมนะ ถ้า อ่า ผมเห็นตามกลุ่มที่เขาขายแบบ เอามาสามารถสวมได้เลย แบบนั้นก็ดีครับ มันปลูกง่าย เอ้ย มันใช้ง่าย เอามาสวมเหมือนถุงเท้าเลย อันนั้นจะง่ายดีครับ แต่ผมเลือกใช้แบบนี้ครับ เพราะว่าแต่ราคามันไม่ได้เกินกันเยอะนะครับ ก็เลือกใช้ได้ตาม ตามที่เราถนัด เอาอย่างนั้นดีกว่า แต่แบบที่เขาขายกันตามกลุ่มนะโอเคอยู่นะครับ ก็เอามาสวมใส่ได้ทันทีเลย แต่อย่างของผมเนี่ยต้องมาตัดแล้วก็มามัด แต่ผมสะดวกแบบนี้ว่าผม <laughs> ทำแบบนี้มานานแล้วมันก็เลยสะดวกแบบนี้ และอีกอย่างผมก็ใช้ซ้ำ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการใช้ซ้ำ ใช้ได้นานแค่ไหน ของผมบางทีมาจากฤดูหนาวก็มีนะ <laughs> โหด เพราะว่าผมใช้ซ้ำครับ บางทีผมเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยปลูกต่อไปเลย บางครั้งก็อาจจะมีการสลับเอาด้านหน้าไปด้านหลังนะบ้าง แต่การใช้ซ้ำมันจะเวลาเราใช้ซ้ำเนี่ยเราต้องเติมน้ำไปก่อน แล้วก็ดูครับว่าอันไหนมันรั่วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นชิ้นๆเอา แต่การใช้ซ้ำมันก็มีข้อจำกัดครับ ทุกอย่างมันมีดีและไม่ดีในตัวเสมอ การใช้ซ้ำเนี่ย มันจะมีปัญหาตอนช่วงนี้แหละครับ ช่วงฤดูฝนนี่แหละ ถ้าเราใช้ซ้ำบางทีมันมีราใบจุดเป็น แล้วเรามาใช้ซ้ำ โอกาสที่มันจะเป็นซ้ำนี่สูงครับ ดังนั้นถ้าถามผมเรื่องการใช้ซ้ำผมใช้ไหมผมใช้ ผมนี่ตัวดีเลยครับ ในการใช้ถุงดำซ้ำ เปิดดูคลิปเก่าๆผมนะครับ บางทีนี่ใช้จนผุอะครับ ผมใช้อย่างนั้นเลย แต่ผมจะไม่ใช้ซ้ำในช่วงฤดูที่เป็นฤดูฝนที่ฝนตกติดต่อกัน ชื้นแฉะอะไรเนี่ย พวกเนี้ยผมไม่ใช้ ผมจะใช้เฉพาะอย่างเช่นปลายฤดูหนาวลากยาวฤดูร้อนเนี่ยผมใช้ลากยาวเลยครับ แต่อย่างช่วงนี้ผมก็ยังใช้ซ้ำอยู่นะครับ ช่วงนี้ยังใช้ซ้ำนะสำหรับผมนะ เพราะมันยังไม่เป็นราใบจุด แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดมีปัญหาเรื่องราใบจุด ไม่ต้องใช้ซ้ำครับ ใช้ซ้ำได้งานแน่นอนครับเพื่อนๆ อ่าวันนี้อาจจะดูกล้องทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะผมเติมน้ำด้วยผมทำคลิปด้วย เวลาผมจำกัด แต่ผมเชื่อว่าความรู้ที่ผมมีจากประสบการณ์ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยโอเคอยู่ครับ ไปปรับใช้เอา ถุงดำหนาก็จะดีเวลาเราใช้ หมายถึงว่าใช้งานได้นาน แต่มันมีข้อเสียก็เวลาเราปิดฝามันก็ไม่ค่อยแน่นแค่นั้นแหละครับ ถุงดำแบบบาง ก็จะปิดฝาได้ง่าย แต่การใช้งานมันก็ไม่ยาวนานเท่าอันแบบหนาเนาะ เพราะว่าบางทีมีมดมีอะไรกัดเนี่ย ตัวที่หนามันก็จะใช้ได้ดีกว่า ในส่วนตรงนั้น ก็ปรับใช้เอาครับ เลือกใช้เอาตามความเหมาะสมตามที่ตัวเองชอบ แค่นั้นเลยครับ เพราะมันก็แค่การปลูกผักถามว่าถุงดำไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ <laughs> คืออย่างนี้ครับ ลังเราเนี่ยเป็นลังมือสอง ใส่น้ำเพียวๆไปยังไงมันก็มีซึมบ้าง บางลังอาจจะไม่ซึม แต่ใช้ไปนานๆมันก็ต้องซึม เราก็ใส่ถุงดำนั่นแหละ คือมันง่ายยังไงเวลาเป็นเชื้อราเป็นอะไรเราสามารถเปลี่ยนถุงดำไปเลย เราไม่ต้องมาทำความสะอาดกล่องอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวาย อย่างนั้นเลย ส่วนตรงนี้เนี่ยผมใช้น้ำเก่าปลูกนะคะเนี่ยโรงนี้เนี่ยชุดนี้เลย เป็นน้ำเก่า อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาแนะนำมาคุยเรื่องถุงดำกันแค่นี้นะฮะ เพื่อนๆคนใดที่ผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ